เอาตรงถนนดำแล้ว โอ้ ฝีมือกันตัวนี้เนาะ กรีดยางนี่ ลักถ่ายยางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่อง เฮ้ย กระรอก เฮ้ย กระแต
โอ้ย ก็ระเทกเหมือนกันแน่สองดอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับเฒ่าราวเขยส่วย channel คือเก่าครับผม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็ดปวกออกหลายแฮงว่าซั่นว่า แม่ออกเพิ่นโทรไปว่าให้เอาคุมาแน่นะพี่น้อง ออกหลายแฮงว่าซั่น นี่เบิ่งพี่น้อง คุนี่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มา น้องมะลิค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ลุ้นนำกันนี่ โอ้ย เพิ่นว่าพุ่นเต็มคุอาญาแล้ว นี่ ป๊าดโถ งามครับพี่น้องเอ้ย หมานคักมื้อนี้หมาน เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นมา โอ้ย หลายคัก หลายคัก นี่พี่น้อง ป๊าดโถ นี่ขึ้นทั่วๆเลยตัวละพี่น้องนี่ นี่ พุ่นนะ นี่พี่น้องนี่ ออกหลายพี่น้อง ออกหลาย เต็มคุแล้ว อันหนึ่ง นี่คุที่สองกำลังเริ่มว่าซั่นว่า พุ่น ข้างล่างก็มีพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเก็บเห็ดปวก <laughs> แต่คันมาฮอดนี่ เฒ่าราวก็สิบ่ปากเด้อพี่น้อง เงียบมิดจีหลีเด้ เอิ้นก็บ่ขานเด้ <laughs> เพราะว่าฟ้าวเก็บเห็ดนะ เอามันเบิดซะก่อนว่าซั่นเถาะ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้เนาะ ออกหลายพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าไปหาเก็บพุ้น แถวๆพุ้น โอ้ย มีทุกคนได้เป็นคุเป็นคุคือกัน
คนตู้มังบอยกินแล้วนะ
เบิ่งพี่น้อง
โอ้ ปะขึ้นมาเลยก็ปะอันเกะจะไป ตุ่มไอ้จอกกลอยนะ
โอ้ เอาออกแฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง มันสิมุ่น <laughs> ป๊าดโถ ทั้งพุ่นเบิดแล้วบ่แม่ ทั้งพุ่น
เออ หมดแล้วตะ
อ๋อ หมดแล้วตายแล้ว
เออ สิเมียเรือหมดแล้วตะ ที่ปลากูกับฉันบ่อยก็ไอ้กะบึงแล้ว ไอ้เรื่องกินแน่
ทั่วเลยน้อง
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่ง คือแล้ว คือแล้วบาดนี้
คือแล้ว เขา มันแก่มืด มันง่อม
เอ้ย จะหล่น จะหล่น ว้าว ลองดูเด้อ เดี๋ยวมันจะเลยแก้ว
อ้าว พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง อันนั้นก็ป่ามันนะพี่น้องเด้อ นี่ก็ป่ายางพี่น้อง
ป่ามัน
คันมาหามาเก็บนำเฒ่าราวก็ เฒ่าราวก็บอกบ่ถืกหรอกพี่น้องเอ้ย อยู่หม่องใดบุ <laughs> เฒ่าราวก็มาบ่ถืกคือกันมานี่ หลงหน้าหลงหลัง บรรยากาศครับผม นี่ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ย่อมนี่เบิดแล้ว นี่ ป๊าดโถพี่น้อง งามคักเนาะ เบิ่งติ บ่ต้องถ่ายอันนี้พอเด้อ นี่เห็นบ่ ว้าย นี่ไง นี่ไง โอ้ย เนาะ แม่ก็ว่าตัวนี้นี่ ไอ้ เขาแล้ว
ไอ้งอมงอมเลย ไอ้ให้
เออ
ไปเลยหอยเด็กก็
ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่อง เฮ้ย ขอร้อง แต่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง แต่ที่เมื่อวานแม่เฒ่าเพิ่นมาเก็บว่ามันแต่เป็นดอกจุ่มๆนะ ไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ไปครับพี่น้อง เนื้อบ่ได้ไหม เอาพี่น้อง ฮอดแล้วครับผม ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่แหละครับ หม่องเฒ่าราวสิไปจักหน่อยครับผม สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีบ่ เพราะว่าเมื่อวานแม่เฒ่าเพิ่นมาหาเพิ่นได้อยู่ แต่ว่าได้ดอกจูมครับพี่น้อง ดอกจูมๆ มันอาจสิออกก็ได้มื้อนี้ ไป เบิ่งเขาเจ้าเปิดหาเห็ดพี่น้อง มันหับๆกันเถาะ <laughs> จากแบบฮุกๆกันเถาะ แกนเติร์ดเลย เอา ตรงมันดำแล้ว ไปบ้านฉลีกไงลูก อันนี้บ้านฉลีกใช่ไหม เออ แต่นี่ก็ไปบ้านสำโรง บ้านสำโรง สำโรงไง สำโรงพืชเนี่ย เออ มีทางไปอยู่พร้อมพี่น้อง โอ้ย น้ำท่วม กระท่วม น้ำท่วมอ้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้หม่องเพิ่นหาเมื่อวาน เดี๋ยวคุหนึ่งแป้นเดือดเติดพี่น้องเอ้ย คุณ บ่พอเลยบ่นี่
เห็นเหรอ
โอ้ นี่ ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ จูมพี่น้องนี่
อย่าไปทางแม่
นางไปเอาไอ้นั่นเสียมมาสิลูก
เสียมกับพวก
กระดอกมันนั่น
เอาแต่เสียมมาก็ได้ลูก
คุณดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นแหละ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่พี่น้อง โอ้ บัง บัง อ่ะ ดอกงามเนาะ งาม งาม งาม
ขึ้นอยู่ข้าง
ใส่ ใส่นะลูก ไอ้กดมุดดินเลย กดตะอ้าง
แปนเออเติร์ดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขึ้นอยู่สองดอกเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นสวนยางเขาเจ้าพี่น้อง
พ่อนี่เป็นบานไหม
พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ออกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เบิ่งดิ นี่ เห็ดปวก นี่พี่น้อง ปาด ออกอยู่ นี่ ออกอยู่ ออกอยู่พี่น้อง อันนี้ดอกงามๆ เออ นี่ เก็บ เก็บนะ เก็บ
ไม่ได้ ไม่ได้ไปทางนู้น
นี่
ต้องหมดไปเป็นว่า
ออกอยู่ คุณดอกนี่ นี่ เห็ดปวก
อยู่ตรงล่างปวกนี่เอง
เออ เก็บเลย ค่อยๆดึงขึ้นนั้น เดี๋ยวมันขามันหัก เสียดายมัน แมว ขาหัก เอาเขียม เอาเขียมมา เขียม
ไม่มีเสียม เอาเนี่ยเท่า เยอะเหรอตรงนั้น
โอ้ เก็บ
ตรงนี้นะตัวเสียงบ่เนาะปะเนี่ย
เฮ้ย นี่มันคือรูอะไรแม่
เอาเก็บเอาลูก นี่ นี่ ในดินนี่ เก็บเอาเลย เออ
มาเบิ่งเสียมมัน
ได้แล้ว
แตกละเอียดแม่
น้ำเทียมใหญ่ด้วย
แม่ขอเสียมหน่อย
ดู โอเค เดี๋ยว
โอ้ย ก็ระเพ็กเหมือนกันแม่ สองดอก
นี่ ต้องได้ขามันจังสิ นี่ ดอกขาดอีก
โอ้ย
คือแล้ว คือแล้ว เอาดินออกเนี่ยลูก เออ ออก
เอาดินออก จะได้ไม่เปื้อนตัวนั้นลูก อ่ะลูก เก็บเลยลูก เอาดินออกด้วยลูก เอา
เฮ้ย
หัวแต๊ก หักหมดอ่ะลูก
หัวแท็ดคือเก่า
เอาดินออกด้วยนะ
เขี่ยดินมันออกลูกเวลาล้างเดี๋ยวมันจะแงะ เวลานั่นดินมันจะได้ไม่ค่อยเข้าถังเยอะๆไง ขูดออกนิดนึง ไว้บอกกูไปถือพี่น้องเอ้ย
เอาแค่นี้
นี่ ดอกงามๆพี่น้อง
<laughs>
นั่นแหละ ขูดดินออกนั่นแหละ
เอาดินออกด้วยลูก
เอา ใส่เลย หิวข้าวยังเนี่ย <laughs> หาเห็ดมันโพดบ่อยากกินข้าวเลย
เออมันคลั่ง
ได้เห็ดเป็นบ่หิวข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ว่าซั่นว่า ปาดสวนยางแถวนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมเย็นแท้พี่น้องนี่เนาะ ผูกเปมามึงเด้เนาะคือสิสำบายดีวะ <laughs> นี่เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอันยางเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลักถ่ายยางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ตัวนี้เต็มคักพี่น้องเอ้ย ปาดโถนี่พี่น้อง เต็มกระปุกเลยไหม โอ้ฝีมือกันตัวนี้เนาะกรีดยางนี่ โอ้ฝีมือฝีมือ อันนี้ มา ใกล้ๆสวนยางก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนำครับผมอันนี้ ยางนี่อัน พี่น้อง ถ้าลาว่ากรีดบ่ถึงนี่พี่น้องบ่ถึงแกนมันไอ้บ่ถึงอันนั้นมันไหมเยื่อที่มันเป็นอันขาวๆมองหันละน้ำยางสีลายแต่ว่าก็ระมัดระวังประมาณว่า มันจะมีเยื่อตัวหนึ่งที่ ปิด เปลือกยางอยู่นะ ขูดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ ได้หลายเลย ได้หลายกว่านี้ แต่โอกาสเสี่ยงที่บาดต้นยางก็มีนะ ของทาราเราสิกินเลือกกว่านี้เด้นี่ เพิ่นกระชากแบบจึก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 มั่งนี่บ่ได้กระชากชวกชวกชวก ยาวว่านี่ ตัวของทารานี่ เขาเลิกกว่านี้นะพี่น้องคันทารากรีดเอาให้ใกล้ใกล้แกนที่สุดวันต่อ น้ำยางมันสิออกดี อันนี้เป็นของทารากรีดเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้ แต่ว่ามันก็ยังออกอยู่เด้เนาะบ่ถึง ออกดีอยู่ เอาครับพี่น้อง บ้านนี้เนี่ยกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง คือสิลูกๆหิวข้าวนะพี่น้อง แม่เฒ่าก็หิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านครับ กะเฒ่าราวก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม ก็ได้พอได้แกงอยู่พี่น้อง กะส่ำนั่นล่ะพี่น้อง คุหนึ่งกับอีกครึ่งคุครับพี่น้อง อ่ะ วันนี้เฒ่าราวกะลาพี่น้องไปส่ำนี้เลยเด้อครับผม บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับผม อันนี้ยังอยากหาอยู่ครับพี่น้อง ลูกสาวยังอยากหาอยู่ <laughs> เอาครับพี่น้อง ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ